เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง มาไม่เยอะแต่แต่งตัวเต็มทุกครั้งที่ปรากฏตัวในละครหนึ่งในร้อยก็ต้องยกให้ดิเรกคุณพ่อบ้านนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้ปาร์ตี้วัชรพล ซึ่งนอกจากความเนียบแล้ว ยังเป็นกล้องวงจรปิดประจำบ้านด้วยค่ะ
เป็นเพศชายที่แต่งชุดชุดเดียวทั้งเรื่องจริงๆมีมีชุดนอนหนึ่งชุดแต่ว่าออกมันสามวินาที <laughs> สามคำเกรงกิเดส <laughs> เกรงมาก
เพราะว่าพอเข้าชุดนี้ปุ๊บแบบท่าเทือกมันต้องมาอย่างนี้เลย
มามาอย่างนี้เลยกุมมือแต่คือคนจำได้เยอะมากเพราะว่าใน TikTok คือแบบขนาดเราออกแบบแวบๆอะคือหลับตาปุ๊บคือหายหายแล้วอะไรเงี้ยแต่คนแบบพ่อบ้านคุณดิเรกอะไรเงี้ยฝากดูแลอนงด้วยอะไรเงี้ยคือกระแสมันดีเกินแบบเกินคือเขาชอบมากเพราะเขาก็เห็นเราใน TikTok แบบเอ๊ะอะไรเงี้ยใช่ไหมเออพอมาเป็นอันนี้มันก็จะแบบรู้สึกแบบแปลกใหม่ฮะ
นี่
ใช่
อยากเห็นดิเรกในชุดอื่นให้ให้เข้าไปดูได้
ก็
ใน
ไอ จี ปะปะปาร์ตี้บอยอะฮะก็แก้ผ้าฉ่ำเราออกกำลังกาย
เออ ใช่ไหมเรื่องนี้
พวกเราออกกำลังกายไงเราก็ต้องเออนิดนึงขายนิดนึงเออ กล้องวงจรปิดตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงท้ายเรื่องเลยนะฮะแล้วก็เห็นทุกเหตุการณ์แต่คือมันพูดไม่ได้อ่ะมันมันมันเหมือนคนดูที่แบบคันปากได้ส่งแค่สายตาแบบ อะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอืม
ก็จะเป็นตัวแทนคนดูด้วยที่แบบว่าคอยแบบ
ใช่มันมัน spoil นิดนึงมันจะมีแค่ มันจะมีบางฉากแหละหลังจากนี้ที่แบบ ไม่ไหวแล้วโว้ย <laughs> ใช่จะไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยอืม
แบบแสดงอาการมาก นี่อย่างนี้มันต้องเป็นฉากแบบไหนยังไงคะถึงทำให้คุณดิเรกดิเรกสามารถแบบหลุด character ได้
มันเขินม้วน
โอ้ ม้วนเลย
<laughs> มันม้วนหน้าอย่างเงี้ย เขากินข้าว <laughs> พูดได้แค่นี้จริงๆ
คนดูเตรียมม้วนตามแล้วนะคะ ว่าแต่แน่นทั้งตอนใส่เสื้อ และไม่ใส่เสื้อเลยนะคะ คุณพ่อบ้าน เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง